อยู่ที่ช่องสาวหล่าพาม่วน
วันนี้สาวหล่าอยู่ที่ไหน
อยู่ที่
สุขใจแลนด์ค่ะ อยู่ที่วารินค่ะ บรรยากาศ
ตามบรรยากาศ
มาบรรยากาศ ทุ่งนา ไม่ไกล พาเด็กน้อยมากินเมนู <laughs> นี่ค่ะทุกคนค่ะ อันจี้กระดองปูหน้าค่ะ แซ่บอีหลีเด้นะ
จริงๆมันมันเยอะเลยนะแต่ว่าจิ้มไปแล้ว
จิ้มไปแล้วเป็นบางส่วนนะ
ไม่บางส่วนอะส่วนใหญ่เลยอะ
มึง จิ้ม จำกระดองปูหน้าค่ะ
อร่อยไม่เท่า
อืม อันนี้เป็นเมนูซอยจุ จุจุค่ะ มาได้ค่ะมากินซอยจุ อันนี้ทำสุกอะค่ะ เพราะว่า มีเด็กหน่อยมานั่งค่ะ เขาบอกว่าเขาเป็นเด็กหน่อยค่ะ อืม
ตอนนั้นยังบอกว่าโตเลย
อืม
อยาก
มาจ้ะ
จะตับอ่ะก็อยากให้มันสุกนะแม่
เออมันสุกแค่นี้แหละพอนะ อืมซอยจุ
คือเป็นคนไม่ชอบกินตับดิบอ่ะมันคาว
ได้เลย อันนี้ก็ ไก่
อุ้ยแม่มันเหลืองเลย
กินเลย มันปูค่ะ
โอ้ยอร่อย อยากรู้จริงๆเลยเขาเขาไปหาปูที่ไหนมามันเยอะขนาดเนี้ย ปูเลี้ยงมันเยอะ
เด็ดค่ะ เด็ดค่ะ
อร่อย มาประมาณสามรอบแล้ว
สอง
อืม ปูนาอร่อยมากเลย ไปหาเมื่อนี้ไปหาปูเสร็จปะ จับปูนา แบบ
แม่ไปทำ
แม่คิดว่าจะมีไหม น่าจะได้กินอยู่ประมาณตัวสองตัวแหละ
มันอยู่ลึกมากอ่ะ มันต้มปลาค่ะ
รอตอนหน้าฝนแล้วไปเก็บตามคลองกัน
อืมหอมผักขะแยง
แม่
ขอหน่อย
ปลาเขยงเหรอ
หอมผักขะแยง ต้มปลาค่ะ
เอาเนื้อไหม
อันนี้ต้มปลานิลค่ะ
ใส่มาเป็นหม้อเลย
ต้มปลานิลค่ะ
ท้ายมันอ่ะ แล้วก็เลยมัดหนึ่ง
อุ้ยรีบซดดีก่อนมันจะเย็นก่อนมันอร่อยเลย
อร่อยนะมันอร่อย
อืม ต้มปลาใส่ผักขะแยง แซ่บแห้งได้ค่ะทุกคนค่ะ
แม่เขามัดเหมือนมัดข้าวต้มมัดเลยนะ
ซอยจุค่ะ ซอยจุเจียวเพี้ยขมอำลำกินดูเด้อ มันไม่ตับเหรอ เอา จ้ำ มีผักแก้มด้วย อุ้ย เสียงกัด กรอบมาก
พี่ถือหน่อย
อืม ปูนาค่ะ ส้มตำแล้วก็มี ไก่ค่ะ
แม่หนูนั่งแบบนี้ได้ไหม
โอ้ยกินซอยจุ แต่ว่าเรากินแบบสุกนะคะคุณผู้ชมเราไม่ได้กินแบบดิบนะ
นี่
ซอยจุ จุจุ จุจุคืออย่าปากจุจุกิน นั่นน่ะหนากวนเว้ยอืม
ไม่เป็นหรอข้าว อืมแกเป็นก็แก
ก็หนูเอา
อื ม
แม่ช้อน
แม่ข้าวข้าว
ต้มปลานิลเราซดเอาเร็ว
ข้าว ข้าวสีฟ้า
จ้ำ กินเลย จ้ำกระดองปูเด้อ จ้ำดองปู
มันปู
ไง เลิศวะ มึงล่ะ ไหนล่ะแม่
ไป
อืมมันหอมกับปูนาจริง โอ้โห สองอายน้องจัดไป กินสร้างกับบ่เหลือกินเสือกับบ่ย่างเด้อค่ะ
ไม่เคยกิน
อืม กิน อือหือกินแล้วค่ะ เบิ้ง ไปจ้ำกระดองปู อืม ตอนน้ำปลาใส่ยัง
ใส่แล้ว
เอาอือหือนัวดี
โอ้ยอยากเป็นโรคไตเหรอ
นัวนัวนัว มันปูเด้อพี่น้องเบิ่งเด้อ อือหือ สุดยอดค่ะ
ไปหามันมาจากไหนเนี่ย
อือหือมาเพื่อเมนูนี้แหละมาเพื่อเมนูนี้
เดี๋ยวต่อไปจะกินมันมันปูดอง
ฮะ
ปูไข่ดอง
ปูไข่ดอง ถ้าผ่านนะ อือหือ ป้าดกินไปแต่แซ่บแห้งลูกเต้าหลานั่งบางงามหนึ่งเลย คุณนะ
เอาไหม
ตักเลยค่ะกินเลย ข้าวหลากำลังตักต้มปลานิลค่ะ
รสมันปูก่อน
ต้ม ต้มปลานิลใส่หม้อเลยจ้ะ
กินไหม
อร่อยใช่ไหมกิน
มันปูก็ใกล้จะหมดแล้วแม่มากินเลย
กินเลย
อ่ะ
กินเลย อืมหืออร่อยฟินมากเลยมันปู
เหมือนปูหน้าหนาวเลยอ่ะ